สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผม บ่าวดาพาเลาะทุ่งมาอีกแล้วครับผม มื้อนี้ก็พามา แดดร่มลมตกพี่น้อง สิพามาใส่เบ็ด 5 โมงกว่าๆ แล้วล่ะ 5 โมงแล้วล่ะ 5 โมงกว่าไป สิใส่ยามมื้อแลงจักประมาณจัก เอาให้ 2 ชั่วโมงพี่น้อง ทุ่มหนึ่งผมก็สิกลับ เพราะผมมาผู้เดียว นี่ครับ เหยื่อไส้เดือนนี่ ไส้เดือนนี่ ใส่ยามมื้อแลงเบิ่งนี่ เบ็ด 30 กว่าหลังนี่แหละ จะไปใส่เบิดบ่เท่านั้นแหละ ไส้เดือนผมก็ซื้อมาเด้อพี่น้อง ไปหาขุดบ่ทันได้ดอกยามเนี่ย มันยังบ่ทันได้ใหญ่ครับ ต้องอาศัยซื้อเขาก่อน นี่แหละผมก็สิใส่ไปนำหมู่นี่แหละครับ เนี่ย ปลานี่แหละผมสิถางใส่ แต่เบิ่งติดตามตอนยามแล้วครับ พู้นใส่ไปนำต้นมะพร้าว ป่ามะพร้าว หม่องนี้เคยมาใส่หมานเด้พี่น้อง นี่ครับ มันก็ฮกแน่ ฝนก็บ่ตกหลายมื้อแล้ว แต่ว่าก็สิถางใส่นำฮกๆ นี่แหละ ก็พอได้อยู่ดอกครับ นี่แหละ ใส่ไปนำหมู่นี่แหละพี่น้อง เอา มันสิค่ำ สิใส่ แต่ว่าใส่บ่ต้องใส่ บ่ได้ใส่ให้เบิ่งดอกพี่น้อง สิยามให้เบิ่งเทื่อเดียวเลยครับผม นะ ไปใส่เบ็ด แล้วก็เจอกันตอนยามเลยครับ ตะเว็นก็กำลังสิตกดินแล้วพี่น้อง พวกนกพวกหยังก็บิน หาอยู่หากินกลับรังพี่น้อง พู้นบิน โอ้ กลับรังกลับหยังเพิ่นเนาะ ครับผม ผมสิยามเบ็ดรอบเดียวกู้เลยเด้อพี่น้อง เพราะว่าใส่เสร็จเมื่อกี้เนี่ย เพิ่งสิใส่เสร็จมันหมาดเลย ใส่เบิดเลย ตอนแรกว่าสิบ่ใส่ บาดนี้เห็นไฮ่นา เห็นบ่พี่น้อง ไฮ่นาข้างๆ เนี่ย มันเป็นป่าสวบป่าบอน มีปลาลูกคอก ผมก็เลยลองใส่แล้วมันก็น่าวะ น่าจะมีปลากิน ก็เลยใส่เบิดเลยเบ็ดอะ แล้วก็สิยามรอบเดียวกู้กลับบ้านเลยครับ รอสักพักหนึ่งประมาณสัก ตอนนี้ก็กำลังสิ 6 โมง ก็รอพุ้นล่ะพี่น้อง จัก 6 โมงครึ่งหรือทุ่มหนึ่ง เกือบทุ่ม เอามืดพอดีอะ สิได้เก็บกลับบ้านเลยพี่น้อง ผมมาใส่ไปนี่ ทั้งหมดนี่ พู้นล่ะพุ้น มันป่าพร้าว แต่ว่าใต้ต้นมะพร้าวนั่น ใต้ป่าบักพร้าวนั่นบ่ได้ใส่พี่น้อง ใส่แต่นำคันแทนานี่ เพราะว่าน้ำมันแห้งเบิดแหม น้ำมันแห้งหนีปลาเบิด นี่ อยู่นี่ผมก็ใส่ไว้หลังหนึ่งเห็นไหม นี่ครับ จั่งไปติดตามรับชมผลงานกันครับผม กระแตแต่แวดเพิ่นก็หวงถิ่นเพิ่นแต่แดดแต่แดดอยู่เพิ่น เอา ว่ากันไป ครับผม พาเลาะทุ่งเลาะท่าคือเก่าล่ะพี่น้อง รอติดตามบัดยามครับ ตะเว็นพวมที่ตกดินพี่น้องงามบ่ บรรยากาศดีบ่ครับพี่น้องคุณ เมื่อกี้มันครึ้ม เดี๋ยวบ่เห็น บานี้ผมนั่งจอบโอ้ สวยงามเลยบานี้ย่างสวยเลยครับผมนี่เก็บภาพบรรยากาศนี้มาฝากพี่ฝากน้องครับผม อ่ะสวยงามครับผม ไปครับ พี่ <coughs> น้อง เริ่มค่ำแล้วครับผม เก็บเบ็ดกลับบ้านดีกว่า นี่ เบื้องหลังแรกเลยนี่ เก็บเบ็ดกลับบ้านดีกว่าพี่น้อง เริ่มสิมืดแล้ว มาผู้เดียวพี่น้องมาผู้เดียว มาผู้เดียวต้องกลับเร็วเนี่ย <laughs> แรกว่าไง โอ้ โหพี่น้อง เอาแล้ว โอ้ยว่ะ ปลาลูกคอกตัวเดียว โอ้ยบางแต้มแรกด้วย แม่มกินเลิกใช่ไหมบาทเนี่ย แม่ โอ้ เอาบ่มีปลดได้บ่ แต้มแรกครับผม เอาพี่น้องแต้มแรกก็ใส่มินิแล้วครับผม หลังแรกแต้มแรกเลย เอาเบิ่งหลังที่สองมาเนี่ยต่อกันมาเลย ต่อกันมาเลยพี่น้อง มึงยาวๆเลย นี่เป็นไหนโอ้ยอย่าหัวสักเด้อกล้อง เดี๋ยวนะครับเคยหัวสักลงน้ำทีนึงเดี๋ยวผมก็เสียวๆ ตั้งดีๆก่อน นี่ละเอา หลังที่สอง แต้มแรกไซมินิ เอาอีก หลังที่สองโอ้ เห็นไหมพี่น้อง แม่งเนี่ย ใหญ่กว่าเก่าหน่อยนึงพี่น้อง นี่ แม่มัน มีแต่ใส่ปลดยังยากกินเลิกกึบเลยพุ่นล่ะ ปลดกระต่ายเบิดเนี่ย โอ้ เอาขออนุญาตปลดครับพี่น้อง โอ้สองแต้มแรก ใส่มินิโอ้เริ่มมืดแล้วบัดนี้เดี๋ยวเห็นบ่พี่น้อง แต่เหลียวบ่เห็นมันจะเปิดไฟแต่ยังเหลียวเห็นอยู่กะสิบ่เปิด ทุ่มแล้วครับตอนนี้ หลังนี้บ่น่าถือ นิ่งๆบ่ถือ หลังพุ่นก็บ่ถือนิ่งๆเอาค่อยไปเบิ่งหลังต่อไปนะครับผม ส่วนมากก็จะอยู่ทางไร่นาพุ่นละหลาย บ่ถืกครับพี่น้อง บ่ถืกครับผม ลุ้นเบิ่งทางไฮ่นากันครับพี่น้อง ลองลุ้นเบิ่งทางไฮ่นากันครับผม กำลังมืดๆ สลัวๆ โอ้ คือมัวๆ แต่เนาะบัด เนี่ย เดี๋ยวไปทางไฮ่นากันครับ เนี่ย เริ่มจากหลังนี้พี่น้อง ตั้งเดี๋ยวบอกกล้อง โอ้ จากหลังนี้ มัวๆ นี่มันทรงดินๆ เอาบ่ เอ้ย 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 โอ้ย มีแต่รุ่นนี้พี่น้อง ปลาเงี้ยขี้กระเดียนมีแต่รุ่นนี้ มึงนะ <laughs> กินลึก ปลดตายเบิดแบบนี้พี่น้อง โอ้ย ปล่อยบ่ได้ตัวนี้ รุ่นนี้ กินลึก โอ้ ตาย เอา เบิ่งหลังต่อไปกันด้วย ซักไว้นี่ก่อน แล้วค่อยมาปลด หลังนี้เป็นไง สายก็ยังทรงนั่นอยู่ โอ้ บ่ถืกหลังนี้ อ้าว อันนี้ โอ้ จะเห็นชัดบ่พี่น้อง เบิ่งหลังนี้กัน หลังนี้หมูบเด้อพี่น้อง หลังนี้หมูบครับผม หลังนี้หมูบ หมูบ หมูบ วางไหนคือหมูบ โอ้ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง อ่ะ เบิ่งกัน หมูบ หมูบ โอ้ อยู่ แม่งตายเลย กินแต่ความถึงเนาะบัดนี้ ตายพี่น้อง โอ้ ตัวนี้ ไงกูมูอยู่ตัวนี้ ไงขึ้นมาหน่อยหนึง ไงขึ้นมาหน่อยหนึงตายไหม โอ้ ชั่วโมง 2 ชั่วโมงตายเลยตัวนี้ นะครับผม ยามกันต่อไปพี่น้อง โอ้ มันยังไงคือจังบ่มากินแน่พี่น้อง มีแต่ลูกแต่เต้ามัน หลังนั่นกอดคอเขาอยู่บัด เพียงใดเดี๋ยวเห็นบ่พี่น้อง นี่ส่งติ่งๆ กอดคอเขาอยู่ เบิ่งเด้อ เอาอีกแล้ว แง่ง ตัวปลาไหม ตัวปลาไหมพี่น้อง <laughs> โอ้ย สุดยอดอีหลี เห็นบ่ เดี๋ยวเห็นบ่ เอา กล้องมันกะบัง โอ้ ส่ำนิ้วมือเนี่ยพี่น้อง เอาไว้นี่ก่อน ไว้นี่ซะก่อน ยามไปซะก่อนครับพี่น้อง ฝั่งทางนี้เงียบกริบเลย แต่ว่าอัน วังแลงกัน สวบตุ้มตุ้มตุ้มอยู่ เป็นตาโตใหญ่คือหยังเนี่ยพี่น้อง ในป่าหญ้าเนี่ย โอ้ย มากิน มีแต่ลูกมันมากิน โอ้ นั่นเบ็ดผมก็ได้ โอ้ย ผมอ่านเอาพี่น้อง ได้แต่ตัวน้อยๆ ซะมันละ เบิ่งแล้ว เขียดเต้นดองแดงดองแดงดีดีว่ะ โอ้ มืด เอาพี่น้อง เดี๋ยวผมเก็บเบ็ดกลับก่อนครับผม นี่แหละ รถก็จอดอยู่พุ่น เป็นมืดๆ จังได๋ดอก เป็นบ่แจ้งไหม คือไฟผมบ่แจ้งก็ เออ ไฟบ่แจ้งอีหลี เปิดคอยโพดว่าหั่น เอา ขออนุญาตเก็บเบ็ดกลับก่อนพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งชมผลงานกันครับผม แต่ว่าถ้าพุ่นเหลืออยู่สี่หลังเด้ บ่ได้ยามอยู่ ปู๊ เลาะมอไซค์ ค่อยไปยามปิดท้ายกันครับผม ครับพี่น้อง สรุปผลงานกันพี่น้องนี่ 30 กว่าหลังได้อยู่นี่ ได้ไปแล้วแลงอยู่ครับเนี่ย ปลาค่อน้อยไปหกตัว หกตัวครับผม นี่แหละบทสรุป ไส้เดือน เก็บไปแล้วเบ็ดก็ได้ <laughs> ครับผม คลิปนี้ก็เน้นไปทางบรรยากาศซะมากกว่าความหมานครับพี่น้อง ความหมานมีแต่ตัวน้อยๆ กับหกตัว ได้หกตัวอยู่ ครับผม เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้บ่าวดาพาเลาะทุ่งเลาะท่าต่อไปเด้อครับเด้อ หมานแหน่บ่หมานแหน่ หาคือเก่าพี่น้อง ว่าแต่มีเวลาว่าง จัดให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าครับผม นี่ละใส่เบ็ดยามมื้อแลง ชั่วโมง 2 ชั่วโมงเนี่ย ตอนนี้ทุ่มเสร็จ ประมาณทุ่มบ่นั่นนะครับ ทุ่ม 10 นาที 15 นาทีนี่ละ บ่เกินนี้ แต่ว่ามันมืด ผมกะมาผู้เดียว ผมกะบ่กล้าอยู่ ค่ำอยู่เด้อครับผม นี่ละ สำหรับมื้อนี้กะอำลาพาจาก ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยดีเสมอมาครับผม สำหรับคลิปนี้ ทีมสั้นๆ ไว้เพียงแค่นี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ